ใครจะไปรู้ครับว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีคาเฟ่แบบนี้ด้วย คาเฟ่บนน้ำที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ตอบโจทย์วัยรุ่นยุคใหม่สายทำคอนเทนต์ที่มีให้บริการหมดทุกอย่าง ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ครบจบในที่เดียว ต้องที่นี่เลยครับล่องหนซิตี้ เมืองลอยน้ำที่กลมกลืนไปกับธรรมชาติ วิธีเดินทางก็ไม่ยากครับ วันนี้เราเดินทางมาที่วัดตลาดเกียบอำเภอบางปะอิน พอมาถึงท่าเรือนะครับจะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนเรียกเรือ ซึ่งเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักของที่นี่ครับบอกเลยว่าเดินทางสะดวกมาก แค่วิธีเดินทางมาที่คาเฟ่ก็เก๋แล้ว
นั่งสปีดโบ๊ทกินลมชมวิวนะครับบอกเลยว่าได้บรรยากาศมาก
บอกได้คำเดียวเลยครับว่าต้องเพิ่มเป็นจุดเช็คอินใหม่แน่นอน
นอกจากโซน outdoor นะครับเขายังมีโซนห้อง วี ไอ พี ที่สามารถรองรับลูกค้าได้ถึง แปด ท่านเลย
แยกออกมาติดๆกันครับเป็นแพของเครื่องดื่มบอกเลยว่า cute มากแต่ไฮไลท์ของเราครับอยู่ที่แพกระจกอันนี้ครับเป็นการเที่ยวแบบ join group ครับอันนี้เริ่มต้นที่ แปด ท่านนะตกคนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองซึ่งกฎเหล็กของที่นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวท่านไหนก็แล้วแต่ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับและการดูแลที่ง่ายขึ้นของเจ้าหน้าที่ที่สุดของความชิลครับต้องวิวแม่น้ำอยุธยานี่แหละบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆยิ่งเป็นช่วงแดดล่มลมตกนะคุณเอ๋ยบรรยากาศดีดีนอกจากนี้นะครับบนแพเขายังมีเครื่องดื่มคอยให้บริการนะครับแล้วก็ยังมี snack ของทอดให้ทานเล่นครับหรือไม่ว่าจะเป็นขนมไทยก็มีให้บริการเช่นกัน อันนี้คือรวมอยู่ในราคา join group เรียบร้อยแล้วครับส่วนถ้าเป็นโซนคาเฟ่ปกตินะครับที่ไม่ได้ล่องแพอันนี้บอกไว้ก่อนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มก็ตามจริงเลยแอบกระซิบเพิ่มเติมครับว่าในอนาคตเขาจะมีฟิตเนสคลินิกเสริมความงามนวดสปาและแผนโบราณและโซนถ่ายรูปเพิ่มเติมแน่นอนเป็นมากกว่าแพทั่วไปเพราะที่นี่เขาคือเมืองลอยน้ำ